ลุงว่า ไม่น่าจะ ส่งผลให้เกิด โทษแก่ใครๆเสียง ไม่เหมือนภาษา ให้ทั้งประโยชน์และโทษ ถ้าเข้าใจภาษาลุง มันจะเป็นประโยชน์หรือไม่ นะ คำตอบสุดท้ายอยู่ที่ตัวท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพที่ได้เก็บเอาเก็บตกเอาแต่ถ้าหากว่าเก็บตกไม่ได้ มันก็เป็นโทษ ใช่ไหมครับแปลว่าอยู่ที่ผู้บริโภค อยู่ที่ผู้กิน ก็เหมือนกับอาหารบนโต๊ะเนี่ย นะคนทำ ทำเสร็จแล้วก็วางบนโต๊ะหนีไปไหนก็ไม่รู้ คนกิน ไอ้นี่อร่อย ไอ้นี่อร่อยไอ้นั่นไม่อร่อย ไม่อร่อย ก็ทำลายซะของไม่อร่อย นั่นคือโทษ ก็แปลว่าอยู่ที่ผู้บริโภค ถ้าพูดถึงว่าหน้าจอในจอ อยู่ที่ท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพวินิจฉัยให้ได้เพราะฉะนั้นลุงถึงบอกว่าเอาสองหารเสมอไง ถ้าไม่มีเศษมันก็ไปต่อ คำว่าเศษก็แปลว่าอคติมันมีอคติต่อกัน คำว่าเศษหมายความตรงนั้นมีอคติ คำว่าอคติคือความคิดย้อนแย้งนั่นเองครับ ใช่ไหมฮะ ไอ้เจ้าความคิดย้อนแย้งมันทำอะไรลุงไม่ได้หรอก โอเคไหมครับ <laughs> เพราะความคิดเป็นนามธรรมอะ ใช่ไม่ใช่ รู้ไหมครับเวลาเนี้ยลุงคิดเรื่องอะไรอยู่ ไม่มีทางรู้หรอกความคิด ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านคิดอะไรอยู่ แต่เวลาพิมพ์เป็นตัวหนังสือปุ๊บลุงจะรู้ทันทีเหมือนกันเอาเห็นไหม หรือเวลาพูดออกมาลุงก็จะรู้ทันทีเหมือนกันเมื่อท่านคิดอะไรเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นความคิดเป็นนามธรรมล้วนๆเลย นะลองให้ความสำคัญดูสิครับ ภาษาลุงที่สื่อสารอยู่ในขณะนี้ นะ เอาที่แน่สรุปก็ได้เสียงเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยให้ความคิดมันเนียนยิ่งขึ้นนั่นเอง ให้มันละเอียดอ่อนตามลักษณะของเสียง ที่มันเริ่มต้นเริ่มต้นจะมีเสียงดังมาก แรงพอเวลามันลงแล้วมันจะเล็กแหลมเรียวแหลมคมมากปี๊ด ลุงนึกบอกว่าเวลาฟังใช้ small talk ฟัง ปรับเอาระดับเสียง นะ ฟังให้ได้ถึง สี่สิบห้า ไม่น้อยกว่าสี่สิบห้าวินาที ถึงประมาณหกสิบวินาทีขึ้นหนึ่งนาทีนั่นนะครับ นั่นนะฮะฟังให้มันสุดเสียง ลุงก็พยายามที่อยากให้มันสุดเสียงในการเคาะในการตีแต่ละครั้ง ต้องการให้ท่านจับเก็บเก็บให้มันเนียน